สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันกับแต้วอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเอกสารการแต่งงานนะคะ พอดีมีแฟนคนหนึ่งนะคะ มีแฟนคลับนะคะ คนหนึ่งของแต้วเขาได้ติดต่อมาว่าเนี่ยเขาอยากจะบินเดือนหน้าแล้วว่า เอกสารต่างๆนานานะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต้วอยากจะพูดตรงนี้เลยนะคะว่าการมาแต่งงานกับคนเยอรมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆอะมันเป็นเป็นเรื่องที่หินมากนะคะเกี่ยวกับเอกสารนะคะ โอเค ก่อนที่แต้วจะพูดนะคะฝากติดตามนะคะฝากติดตามแต้วด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปที่แต้วจะพูดนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคก็จะมีอะไรบ้างนะคะอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะแล้วก็จากที่แต้วได้เดินเรื่องแต่งงานเองนะคะย้ำนะคะแต้วได้เดินเรื่องแต่งงานเองกับชาวเยอรมัน ทำไมแต้วถึงทำได้เพราะว่าแต้วอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆแต้วอยู่ที่นี่แล้วก็แต้วแต่งงานสองครั้งโอ๊ยอะไรเข้าตาไม่รู้แต้วต้องแต้วแต่งงานสองครั้งนะคะเพื่อนๆคือครั้งแรกอะแต้วไม่ได้ทำเองแต่ครั้งที่สองคือพอจะรู้ภาษาเยอรมันแล้วก็เลยดำเนินเรื่องเองว่ามันต้องไปตรงไหนบ้างนะคะโอ้ยเดี๋ยวนะคะเพื่อนๆ <laughs> อะไรเข้าตาไม่รู้โอเคค่ะ ก็จะมาต่อกันนิดนึงนะคะแต่ในกรณีนี้ลืมถามเขาไปนะคะว่าเอ่อ คุณเคยหย่ามาหรือยังนะคะ ในกรณีนะคะในของแต้วนะคะแต้วจะพูดในกรณีที่แต้วหย่ามาแล้วนะ แต่แต้วหย่าที่เยอรมันนะคะแต้วแต่งงานแล้วก็แต่ หย่ามาแล้วที่เยอรมัน คุณต้องรู้พื้นฐานนิดนึงนะคะอันนี้ของแต้วอาจจะไม่ชัวร์นะคะเพราะแต้วไม่ได้ทำงานที่สถานทูตจริงๆนะคะ แต้วใช้แค่ประสบการณ์ที่แต้วมีมานะคะเพื่อนๆอันนี้ขอย้ำขอขอบอกนิดนึงแต้วไม่ใช่ผู้รู้เลยนะคะถ้าผู้รู้เลยก็ต้องแบบสถานทูตเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็เออแต้วใช้อะไรบ้างนะคะก่อนก่อนจะได้มาเนาะอือฮึก็นั่นแหละ เราต้องรู้พื้นฐานก่อนนะคะว่าเพื่อนว่า ทางสถานทูตน่ะเขาต้องการอะไรไม่ใช่ว่าคุณขอการแต่งงานไปปุ๊บโอ้ยสถานทูตที่ประจำประเทศไทยนะที่มีปัญหาอยู่ทุกวันนี้นะคะที่ขอมาทุกวันนี้ก็คือสถานทูตประจำประเทศไทยค่ะเพื่อนๆนะ ที่ที่มีปัญหาเยอรมันนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะแต่สถานทูตที่ประจำประเทศไทยนะคะที่ที่มีปัญหาหนักมาก เพราะอะไรถึงมีปัญหามากมากเพราะว่าอันนี้ต้องเข้าใจเขานิดหนึ่งนะคะว่าที่ดำเนินการมาเนี่ย เราจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะพอสถานทูตตรงนี้ก็ต้องมีหน้าที่รับผิดชอบเราก็เช่นกันนะคะเพื่อนๆอันนี้อย่าไปโทษอุ้ยขอมาต่างๆนะขอตั้งนานเราไม่ได้นี่แค่เรื่องแต่งงานส่วนตัวมันไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆเขาต้องดูเขาดูทุกอย่างค่ะเพื่อนๆเขาดูว่าเออแฟนที่คุณจะมาแต่งงานด้วยอ่ะมีการงานการเอ่อการงานที่ดีไหมนะคะแล้วก็มันรับรองชีวิตของคุณได้ไหมนะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บฉันอยากแต่งงานฉันก็แต่งงานอ่าคุณ อันดับหนึ่งเลยคุณก็ไม่ใช่ คนเยอรมันอยู่แล้วนะคะแล้วคน เยอรมันพูดตรงๆเลยว่านะคะคนเยอรมันค่อนข้างจะแอนตี้ชาวต่างชาตินะคะ ช่วงนี้มีพวกอพยพมาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่ง เดี๋ยวนี้ก็มาใหม่ก็คือยูเครนรัสเซียมาเยอะแล้วนะคะก็ต่างชาตินี่คือเยอรมันบอกกูไม่อยากมีแล้วนะคะก็ โอเคเอกสารอะไรบ้างนะคะที่ที่หลักๆเลยละก็คือเต้าคิดนะคะว่าคุณต้องยืนยันตัวตนให้ได้ว่านี่คือคุณ นะคะเอกสารหลักๆก็คือประชาชนนะคะบัตรประชาชนทะเบียนบ้านทะเบียนหย่านะคะถ้ามี ในกรณีที่หย่าไม่เกินเอ่อ เท่าไหร่เดือนหก หกปีหก หกเดือนนะคะคุณต้องมีใบรับรอง เขาเรียกอะไรไม่ได้ตั้งครรภ์พิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ตั้งครรภ์ก็คือคุณไปหาหมอแล้วตรวจว่าคุณไม่ได้ตั้งครรภ์กับคนนั้นนะคะแล้วก็มีอะไรอ่ะเอ่อ มีอะไรอีกเนาะแล้วก็สูติบัตรใบเกิดใบเปลี่ยนชื่อนะคะใบสำเนารับรองนะคะใบสำเนารับรองต่างๆนะคะว่าว่าคุณอะ คือตัวตนที่อยู่อย่างแต้วอยู่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะคือต้องยืนยันให้ได้นะคะไปไปที่อำเภอหนองหงส์เอ้ยเป็นอำเภอหนองหงส์ไปอำเภอ ที่ที่จังหวัดที่คุณอยู่นะยืนยันให้ได้ว่าคุณน่ะเคยอยู่ตรงนั้นแน่นอนนะคะเอออาจจะมีแบบนิดนึงเทคนิคนิดนึงนะคะเพื่อนๆที่คุณจะได้เร็วขึ้นไม่งั้นก็คุณก็เอ่อจะช้านะคะเพื่อนๆอันนี้เต้าก็พูดนิดนึงเนาะ เออ หลังจากที่คุณได้เอกสารแล้วเนี่ยคุณต้องทำอะไรนะคะคุณต้องไปที่ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อสภ.นางเลิ้งนะคะคุณต้องไอไปที่สภ.นางเลิ้งนะคะต้องไปยืนยันเอกสารของคุณค่ะเออมันจะมีตัวหนึ่งอ่ะชื่อว่าอะไรเนาะตัวหนึ่งที่ ที่ต้องไปเอาสภ.นางเลิ้งนะถ้าจำไม่ได้ เอ่อ มันมีอยู่ที่เดียวเขาเรียกทะเบียนอะไรต่างๆเอ่อ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเต้าจะเขียนไว้ข้างล่างแล้วกันเนาะถ้าเกิดใต้คลิปแล้วกันถ้าเกิดเต้าหาเจอเนาะ โอเค พอพอคุณไปสภ.นางเลิ้งคุณไปไหนต่อคุณไปที่สำนักงานแปลภาษาค่ะ กระดาษของคุณที่คุณมีทั้งหมดคุณต้องเอาไปแปลภาษาเป็นภาษาเยอรมันนะคะเพื่อนๆ เอ่อบริษัทมีแปลภาษามีค่ะแถวนั้นแหละเอ่อที่เต้า ไปแปลอยู่ที่หนึ่งก็คือเอ่ออันนี้ไม่แพงมากเนาะเพราะเต้าเป็นอะไรอะแปลแค่อันเดียวนอกนั้นเต้าทำมาจากเอ่อเมืองนอกหมดเลยนะคะเพราะว่าเต้าแต่งงานเมืองนอกตอนนี้ถ้าจะแต่งงานใหม่ก็คือเอาเอกสารต่างๆของเมืองนอกไปลงไปแปลไทยที่แปลไทยที่นี่แล้วก็ไปประทับตาที่เยอรมันที่เมืองไทยนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เต้าทำแต่ถ้าเกิดคุณมาที่จะเพื่อจะมาแต่งงานที่เยอรมันคุณต้องทำต่างๆให้เสร็จในเมืองไทยเพราะฉะนั้นเอกสารของคุณนี่ต้องไปแปลที่ ภาษาเยอรมันแล้วก็ให้เขาสพออยู่ที่นางเลิ้งไปประทับตาอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าไม่ผ่านคุณก็ต้องกลับไปที่บ้านเกิดของคุณอีกครั้งนะคะ มาเต้าก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่ามันเรื่องมากจริงๆมันเรื่องมากสุดๆ <laughs> มันเรื่องมากสุดยอดนะคะ เออแล้วพอคุณได้ต่างๆแล้วเนี่ยเอเอกสารที่คุณมีต่างๆแล้วเนี่ย ก็คุณก็จะต้องไปที่สถานทูตเยอรมัน ไปเพื่ออะไรไปเพื่อให้เขารับรองว่าเออ ผ่านนะ วีซ่าการแต่งงานของคุณผ่านเพื่อจะมาแต่งงานที่กับคนเยอรมันนะคะแล้วไม่ใช่ว่าคุณต้องผ่านคนเดียวนะคะที่เยอรมัน คนเยอรมันก็ต้องผ่านด้วยนะคะ เอ่อเพราะแต่งงานที่ไหนง่ายที่สุดนะคะอันนี้คือคำตอบที่เตาบอกเลยว่าแต่งงานที่เมืองไทยง่ายที่สุดสำหรับคนเยอรมันมาแต่งงานนะคะเพราะเราเอาไม่เยอะเหมือนกับเอ่อเหมือนกับบ้านเขาแต่ว่าแต่งที่ไหนได้ประโยชน์มากที่สุดแต่งที่เยอรมันค่ะเพื่อนๆนะเต้าย้ำหลายครั้งแล้วว่าอยากให้มาแต่งที่เยอรมันค่ะเพื่อนๆ โอเค เอ่อฝั่งผู้ชายต้องการอะไรบ้างฝั่งผู้ชายนี่ของเขานี่ไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆตั้งแต่ที่แต้วเอ่อหอบสามีไม่ใช่สามีหอบสามีสามีแต้วหอบแต้วไปด้วยในที่อำเภอนะคะไปไปที่ต่างๆนะคะเขาก็เอาแค่ ของสามีก็คือใบรับรองการทำงานว่าเขาทำงานอะไรนะคะแล้วก็ใบ เขาเรียกอะไรอะ ไป บัตรประจำตัวประชาชนของเขานะคะแล้วก็ สัญชาตินะคะของเรานี่มีด้วยรับรองสัญชาตินะ ก็แค่นั้นค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรเลยของเขาอะของผู้ชายง่ายๆแต่ของผู้หญิงนี่ยากหน่อยนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้อาจจะมี เอ่อความยาก มีความยากเกี่ยวกับเอ่ออาจจะได้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการแต่งงานนิดนึงนะคะแต้วก็จะบอกลงลึกไม่ละเอียดนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากรู้ละเอียดนะคะอยากลงลึกแค่ไหนเขียนมาค่ะแต้วพอมีเวลาว่างปุ๊บจะตอบเป็นคำๆนะคะว่าอะไรบ้างโอเคค่ะขอบคุณที่รับฟังและรับชมค่ะสวัสดีค่ะ